ผมเป็นหนี้เขา ผมต้องชดใช้หนี้กรรม แล้วเขาก็ไม่มีใครนะแหม่ม
คุณน่ะเหรอคะเป็นหนี้ แหม่มต่างหาก ก็ถ้าเกิดว่าเอาเขามาอยู่ที่นี่มันก็ต้องเป็นภาระของแหม่ม แหม่มก็แย่สิคะ
คุณหมอไมตรีครับ เดี๋ยวคุณหมอช่วยพาเด็กคนนั้นมาที่บ้านผมเลยนะ เราจะให้เขาอยู่กับเราที่นี่ ครับ
คุณพ่อ คุณพ่อไม่ได้ยินที่แหม่มพูดเหรอคะ
ได้ยิน แต่ที่นี่เหมือนบ้านผม ถ้าคุณไม่พอใจจะอยู่ก็ไปได้ ไม่เห็นจะยากเลยนะ
โอเค ได้ค่ะ ไม่ต้องท้า
ผมขอโทษนะครับพ่อ ผมทำให้พ่อต้องลำบาก
ไม่เป็นไร เราสองคนร่วมกันทำบาปทำเข็ญกับเขาไว้เยอะแล้ว เราก็ควรชดใช้ร่วมกัน นะ
แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ตาย เขายังไม่ตายครับพ่อ
หลังจากวันนั้น ผมคงพอมีความหวังอยู่บ้าง อย่างน้อยการกระทำของผม ก็ไม่ได้ดูไร้ค่าจนเกินไป ไม่มีใครบอกได้ว่าผมเป็นอะไรกันแน่ ไม่มีหมอคนไหนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม ผมสูญเสียประสาทสัมผัสทุกอย่างรวมทั้งดวงตา แต่ความมืดมันทำให้ผมมีสมาธิ ที่จะฝึกฝนวิธีที่พ่อเรียกว่าการถอดกายละเอียด เพื่อความหวัง ที่ผมจะได้เห็นชุติพรอีก แม้ว่ามันจะไม่ใช่จากดวงตาทั้งสองของผม
หนู มืออะไร คิดถึงบ้านเหรอ มีคนมาซื้อของนะ
ดูสิว่า คราวนี้ ใครจะช่วยแกได้
นี่คุณทำอะไรเขาคะ เขาไปไหนของเขาอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ครับ
มันต้องมีสิเพราะผมรู้ดีนะว่าไอ้วิญญาณนั่นน่ะมันก็เป็นพลังงานรูปหนึ่งที่อยู่ในรูปของ เฮ้ย นั่นไง
นี่หนูนั่นเป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมกลับบ้านไม่รู้กลัวอะไร นี่เฝ้าบ้านให้แม่หน่อยก็แล้วกันนะ แม่จะเฝ้าเขา อะไร
แม่ลงทุนไปหน่อยมั้ง ที่ลูกตัวเองอ่ะยังไม่เคยเห็นสนใจขนาดนี้เลย
คุณหมอชิดนะคุณหมอชิด ชาติที่แล้วเราคงทำกรรมไว้ร่วมกัน ชาตินี้ก็เลยต้องมาดูแลเขาร่วมกันแม่ เอาเขาจริงๆอีแจ่มคนเดียว หายจ้อยไปกันหมดเลย เฮ้ย ดูสิวะต้องมาดูแลคนพิการทั้งสองคน กูเนาะกู ชาติที่แล้วไปทำกรรมอะไรไว้วะ สงสัยจะขายเป็ดขายไก่ ชาตินี้นะ ไปต้องมารับใช้เขา
ป้าบ่นอะไร
เฮ้ย นางใบ แกหายไปไหนมาฉันน่ะเหนื่อยแบบทำงาน เฮ้ยแกพูดอะไรนะเมื่อกี้
ฉันถามว่าป้าบ่นอะไร
ก็มันเหนื่อยเหนื่อยอะทำอยู่คนเดียวน่ะเคยไหมวะปะโธ่ โอ๊ย ผีหลอก ผี
ใช่
เอ้ย เฮ้ย แกพูดได้เหรอวะนางใบ้ นี่ แกพูดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะฮะเมื่อไหร่
แล้วฉันจะเล่าให้ป้าฟัง หมออยู่ไหน
เอา อยู่นู่นน่ะนอนที่เดิมอ่ะตรงนู้นน่ะ มันพูดอะไรวะเนี่ย
ไม่ใครอ่ะ
ฉันเองค่ะหมอ
ใครครับ
หมอมองไม่เห็นเหรอคะ
ผมตาบอด
ฉันเองค่ะ จุติพร
ไม่จริง พรเป็นใบ้พูดไม่ได้ คุณเป็นใครอ่ะ
จริงค่ะ ฉันพูดได้แล้ว
จริงเหรอ
ฉันไม่ได้เป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิด ฉันพูดไม่ได้ตอนฉันเป็นเด็ก หมอเองก็บอกไม่ใช่เหรอคะ ว่าฉันปกติทุกอย่าง ที่ฉันพูดไม่ได้ เพราะฉันมีความผิดปกติทางจิต ตอนนี้ฉันพูดได้แล้วค่ะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อ ฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง ฉันไม่เคยได้ยินเสียงเธอเลยตลอดชีวิต แล้วตอนนี้ฉันก็มองไม่เห็นเธอ